สวัสดีครับ กับผมนาย Pong Panupong สันติอดิศัย มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม วันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งานบอร์ด Arduino เพื่อควบคุมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ด้วยโทรศัพท์มือถือระบบ Android ผ่านระบบบลูทูธนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีบอร์ด Arduino Uno อาร์ สาม Bluetooth เอช ซี ศูนย์ หก แล้วก็บอร์ด Relay สี่ Channel นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Control แอล อี ดี จากนั้นแอปมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ได้ทำการเปิดบลูทูธ จากนั้นให้เราทำการกดคำว่าใช่เพื่อทำการเปิดบลูทูธนะครับ จากนั้นให้เราทำการกดปุ่ม Connect เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์บลูทูธ ทำการกดปุ่มสแกนเพื่อค้นหารายชื่อบลูทูธที่ต้องการ เมื่อเราเจอเจอรายชื่อที่ต้องการแล้วทำการกดเข้าไป จากนั้นมันจะถามหารหัส ให้เราใส่รหัสไปว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ และทำการกดปุ่มตกลง เมื่อเราถ้ามันเชื่อมต่อสำเร็จ มันจะมีแจ้งสถานะสถานะด้านบนว่า connect to เอช ซี ศูนย์ หก ก็คือทำการเชื่อมต่อกับบลูทูธ เอช ซี ศูนย์ หก แล้ว ก็จะเข้ามาสู่หน้าจอหลักนะครับ แอล อี ดี หนึ่ง นี่ก็คือ การเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่หนึ่ง แอล อี ดี สอง ก็คือการเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่สอง แอล อี ดี สาม ก็คือการเปิดปิดเครื่องใช้ตัวที่สาม แอล อี ดี สี่ ก็คือการเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่สี่ On Off ก็คือการเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ถ้าเราทำการกดปุ่มตัวที่หนึ่ง เปิดตัวที่หนึ่ง เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่หนึ่งก็จะติด แต่ถ้าเราต้องการปิดตัวที่หนึ่ง เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่หนึ่งก็จะดับ ถ้าเราต้องการเปิดตัวที่สอง เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่สองก็จะติด ถ้าเราต้องการปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่สอง เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่สองมันก็จะติดดับไปนะครับ ทีนี้เราต้องการเปิดทั้งหมด ให้เราการกดปุ่ม on all เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะติดทั้งสี่ตัว แต่ถ้าเราต้องการจะปิดทั้งสี่ตัว ให้เราการกดปิด กดปุ่มปิด มันก็จะปิดทั้งหมดนะครับ และนี่ก็คือการสาธิตการใช้บอร์ด Arduino ควบคุมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ด้วยโทรศัพท์มือถือระบบ Android ผ่านระบบบลูทูธนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ